Bitch 나는 solo. Girl, I'm a girl, I'm only
อันยอง วันนี้หนูก็จะพาทุกคนไปเวลในแลนด์ VRG กันนะคะ ใดๆก็คือปล่อยให้น้องเขาเต้นไปก่อน ไป go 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 มาค่ะหญิง ไป ได้เลิก อ้าว อาเบล น้องแมวร้องเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวไปเทอาหารให้นางก่อน ดูซิจีให้อะไรบ้าง มีเสื้อบวก10กางเกงบวก10รองเท้าบวก10แล้วก็กล่องเด็กเริ่มต้น ใส่ไปก่อน ใส่ให้หมด มีอะไรใส่ให้หมด มีมงกุฎด้วย เอาให้บัตรส้ม บัตรฟ้า มาหาเพื่อน สัตว์เลี้ยง ไปลงมา โอ๊ย น้องเต่า กด L เรียน skill โอเค ไง ควีนละหนึ่ง เอาลืมใส่ถุงมือ อุ๊ ฟีโน่เหรอ ไป มันงั้น ไป อุ้ยรอจบ เท่สุดๆไปเลย ล้อฝังเข้าไปในพื้น เงียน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  ไป เราจะไปเวลกัน ไปไหน ไปไหนก่อนดี หรือไปหาคนพาเวลดี ไม่มี skill อ่ะ ไปดูของในตลาดก่อนก็ได้ ไม่มีตังค์ซื้ออ่ะ <laughs> เราต้องไปหาเก็บขยะกันก่อน ตบวาร์ปหลังตลาดหนีเข้าวินาศมาเลย ไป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  ไปเนี่ยแหละ ฟีโน่แล้วเนี่ยแหละ เนี่ยฟีโน่ไม่ได้ยกล้อนะครับ ยกท้าย เรามาหาหลอยเก็บขยะคนดีกว่า พี่จ๋า หนูขอเก็บขยะหน่อยนะจ๊ะ ขอเก็บหน่อยนะจ๊ะ เอ๊ะ <laughs> ยังไม่มีเลือดเลย ช่องเต็มแล้วเหรอ ขอดูหน่อย เอากดไอก็ได้นี่วะ เดี๋ยวเอาไปขายก่อนแล้วกัน ช่องเต็มแล้วก็ขายก่อน ขายก่อน อุ้ย ไม่ได้ ชุดนักเรียน ขายไม่ได้ 0 บาทเหรอ ขายหมดอะ 7,000 5,000 ขายไม่ให้หมด ตอนนี้จน ขายให้ก่อน ขายให้หมดก่อน มีตัง120,000แล้ว ไป เวลกัน นี่ไง เวลละ1 2 เฮ้ย ลืมเปิดเอฟเฟกต์ให้ทุกคนเห็น เดี๋ยวออกไป เอาเอฟเฟกต์กลับมาก่อน โอเค มาเวลต่อ เราสามารถยิงมอนหน้าโรงเรียนได้เลย จนถึงเวลประมาณ 30 แล้วเราค่อยไปโอซาก้ากัน ยิงไปก่อน ยาวๆเลยจ้ะพี่จ๋า ยิงไปยาวๆเลยจ้ะ นี่แน่ นี่แน่ ตายซะ ตายซะ เจ้าเด็กเสเพ ตายซะ พอมอนหัวขาวแล้วเราก็ไปโอซาก้าได้เลยครับ ไปหาคนพาเวลกันดีกว่า นี่เนี่ย มันเขี้ยว ขอยิงก่อน อุ้ย นี่ไงเขาคุยกันอยู่ ซิปก่อนใดๆ พี่ขา พาหนูเวลหน่อยได้ไหมคะ เออ อ้อร้อไปหนึ่ง ไปกันจ้ะพี่จ๋า พาหนูเวลหน่อยจ้า แล้วก็มาซื้อบัตรเข้าโอซาก้านะครับ 1 บาท แล้วก็ตบวาร์ปหลังตลาดหนึ่งได้เลย เดี๋ยวเรารอคนพาเวลมาก่อน ตี้กันค่ะหญิง ขอบคุณค่ะ กด M แล้วก็คลิกไปที่ลานกว้างๆข้างล่างได้เลยครับ เรามาแล้วนาย เรามาแล้ว เสื้อ ลืมซื้อยา ไปซื้อยาก่อน วิ่งตามหัวตี้เลยครับ หัวตี้ไปไหนผมไปด้วยครับ หรือจริงๆเรายืนแอบตรงกำแพงก็ได้นะ ไม่ให้มอนตี เพราะว่าเราตัวบอบบางมาก เวลขึ้นรัวๆเลย จริงๆยิงทีละตัวก็ได้นะ เพราะว่า ตอนนี้เวลยังขึ้นง่ายอยู่ ถ้าเวล 245 แล้วอ่ะ ทางเราแนะนำให้เวลคนเดียวจะดีกว่า มันจะขึ้นเร็วกว่าตี้มากๆ ประมาณ 2-3 ชั่วโมงก็น่าจะตันแล้วนะ ยาวไปค่ะหญิง วิ่งกันให้น่องปูดไปข้างหนึ่งเลยค่ะ มีแรงก็วิ่งไป มีใจก็ทักมา แต่ถ้าทักมาขอยืมตังค์ขออนุญาตบล็อกเนาะ ที่โอซาก้ามอนมีเปอร์เซ็นต์ในการ drop เศษหินประหลาดแล้วก็หินขัดด้วยนะ สามารถเอาไปรวมทำประดับพัฒนาเป็นประดับขั้น 1 ขั้น 2 หรือว่าประดับไฟฟ้า ตอนเราเวลอ่ะ เดินเก็บอาวุธไปขายได้ด้วยนะ รู้เปล่าว่าอาวุธอะชิ้นละแสนเลยนะ 10 ชิ้นก็ 1M แล้วอ่ะ เวลง่ายแล้วก็ฟาร์มง่ายด้วย คนมาเล่นใหม่ทำของได้เลย
Come on, come on.
สำหรับคนที่มาใหม่อ่ะ ช่องยังไม่เยอะมากก็ให้เก็บอาวุธไปก่อน เพราะว่าชุดมัน 30,000 เก็บแต่อาวุธไปก็คุ้มกว่า แล้วก็ทำรอบด้วย แล้วก็ได้เวลด้วย มีเพื่อนมาเวลด้วยใหม่ตลอด นี่อยู่นี่ไม่ถึง 10 นาทีอ่ะ มีคนมาขอตี้ตั้ง2คน GM ดูแลตลอดทั้งวันซื้อขายไม่ต้องกลัวโดนบิดหรือโดนเกรียนนะ เพราะว่า G ที่เนี่ยรับกลางของให้ด้วย แต่ว่า <laughs> รับแค่กลางของนะ ไม่รับของกลาง เพื่อนๆพี่ๆคนไหนมาเล่นคนเดียวอยากหาเพื่อนเล่นหรือว่ามีคำถามอยากถาม สามารถเข้าไปในกลุ่ม Facebook RAN VRG แล้วก็กดเข้ากลุ่มได้ตามนี้เลยนะคะ งั้นหนูขอตัวไปเวลก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้า See you later.
See you later, boy. See you later. See you later, boy. See you later, later.